สวัสดีค่ะ เดชมาเที่ยววัดหลวงพ่อรวยอยุธยาค่ะ วันนี้ค่ะ เดชมาทำบุญค่ะ น้องเดชพี่ปีเตอร์ สวัสดีครับหน่อย ปีเตอร์สวัสดีครับหน่อย
คิว
เอออร่อยไหมลูกอร่อยไหมกุ้งแม่น้ำอยุธยานะลูกในกุ้งเนี่ย
เขาบอก
อร่อยชอบพระ
เขาบอกว่าอร่อย กุ้งแม่น้ำอยุธยา
ก็
สถานที่วัด
แต่ปีเตอร์เก็บไม่เป็นอ่ะ
กำลังก่อสร้าง
มานี่พ่อแกะให้
แต่ปีเตอร์เก็บไม่เป็นครับแต่ปีเตอร์เก็บมันอยู่ครับ
วัด ไหนลูก
เฮ้ยทำไมต้องคายอ่ะ
สถานที่วัดสร้างใหม่นะคะ เนี่ย
นี่ไง
เออไม่เป็นไรนะลูกกิน
ปีเตอร์นอนดีๆสิลูกนอนดีๆสิ
แม่แม่
ครับผม
มาบ้า
เอา
เอากินกิน ปีเตอร์ปีเตอร์เดี๋ยวเละนะลูกปีเตอร์มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
แม่
กวนพี่ดิลูก
มาฝั่งนี้
เด็กทำไมเด็กเป็นคนอย่างนั้นน่ะลูก
เด็กไงแม่
เอาออกเลยพี่หอนมันนะเอาออกให้เขาหน่อย
เอ๊
กินเลยลูกกินเลยครับ
เอา
อร่อยกุ้งแม่น้ำหวาน กินกุ้งเสร็จค่อยไปไหว้พระ
กินพระ
แต่วันนี้
กินผักเก่งมากลูกกินเยอะๆ
กินผัก
ปิดอ่ะ มาก็ไม่ได้ไหว้พระ
เข้าไปข้างนอก
ไหว้ข้างนอกเอาเนาะ
ไอ้นะ
เพราะ
มัน
โครง
ว่า
อร่อยด้วย
ขึ้นโครงน่าจะเป็นไก่เนี่ย
มันมีประโยชน์นะ
น่าจะเป็นไก่จริงๆเดี๋ยวมาดูตอนมันเสร็จนะ
ขึ้นโครงแบบนี้ไก่เลยเนี่ย
อันนี้ตอนไม่เสร็จเดี๋ยวดูถ่ายไว้ก่อน
ไก่เนี่ย ขึ้นโครงแบบนี้ก็เป็นไก่หมดเลย
แม่บอกมา
นะอ๋อ น่าจะเป็นไก่เนาะ
แม่เราจะสร้างบ้านพระอ่ะนู่นน่ะตรงนั้นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะเราจะสร้างบ้านพระหรือเปล่า
เนี่ยวันเกิดพ่อนะวันนี้นะ
เขาสร้างพระเยอะ
Happy birthday พ่อสุขสันต์วันเกิด วันนี้
ผักลูก
อุ้ย
วันเกิดคุณพ่อ
กินแล้วนกกินแล้วพ่อนกกินแล้ว
วันเกิดพ่อคุณ วันเกิดคุณพ่ออัชชาวงศ์สุวรรณ
นี่ไงพ่อแกะไว้ให้หน่อยไหม
อายุ
ว้าวไก่บน
ย่าง 41 ปี
มาพ่อแกะให้ไหม
เกิดวันที่7
ติโกติโก
เออเดชมา happy สุขสันต์วันเกิดให้พ่อในวัด วัดหลวงพ่อรวย วันปีนี้พ่อสงสัยรวยแน่ๆเลยวันเนี้ย
ติว
วันเกิดปีนี้ได้มาวัดหลวงพ่อรวย <laughs> สงสัยกลับไปนี่จะถูกรางวัลใหญ่มั้งเนี่ย
ถุย อร่อยมาก
จริงเหรอลูก อร่อยเหรอลูกเออวันเกิดพ่อเดชได้เที่ยว
กินลูก แกะให้
เออดีจังเลยพ่อได้มาวันเกิดหลวงพ่อรวย
อ่ะ
เนาะเอ้ยได้มาเที่ยววัดหลวงพ่อรวย
นี่เขาเป็นนะหนูพูด50
นะ
ติโก 50 100 510%
อ๋อ นั่นนะลูก
แม่ใจใจ
ไหนไก่ตรงไหนตรงไหน
แล้วบอลเที่ยวพระ
ไก่นู่นนะ
กาบอล
เดี๋ยวกินเสร็จก่อนค่อยไปไหว้พระ ไปไหว้ จอให้พ่อพักก่อน พ่อเหนื่อยอยู่อ่ะ ตีลักน้ำ
เว้บ้า
น้ำ ปีเตอร์โทรศัพท์หนูห้ามลืมนะลูก
อุ้ยตกอะไร
บัตร
ตกหนู
อันนี้กำลังจะสร้างนะคะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเดี๋ยวเสร็จจะพามาอีกรอบ เนี่ยเรานั่งหลังรถ <laughs> เรามานั่งกินกุ้งหลังรถ <laughs> อันนี้กินกุ้งหลังรถ
สวัสดีครับพีเตอร์จะมากินกุ้งแสดงครับ
ลูกพอดูพอลูกกินกุ้ง
อุ้ย
พี่เขาไม่เปิดให้เข้าไหว้เหรอ โอ้จะทำไงเนี่ยไหว้ข้างนอกเอาเหรอ ปิดนานได้ยังไม่รู้ เหรอโอ้
มาจากไหนคะเนี่ย
พอกันแล้วนะงั้นอันนี้ก็มาจากนู่นน่ะ
อ๋อ เราก็มาจากนนท์ จ้า
ครับ ทางเดียวกันแหละ อ๋อในกว่าผมอีกผมอยู่ข้างนอก
อ๋อค่ะ
ไกลเลย
นั่งกินกุ้งล้างรถ กินกุ้งเสร็จค่อยไปไหว้พระ แต่ปิดอยู่ค่ะแต่ไหว้ข้างนอกเอาก็ได้
ติดโควิด
ใจละศรัทธา
3 เดือน
เอ๊ะจะพวก
3 เดือนปิดโควิด3 เดือน
ถูกนะ ไม่ได้พ่อมาเก่งมาก
คุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่อยากไปโรงเรียนเมื่อกี้แต่ไม่อยากกล้าไปแต่
วัดนะคะ
ครับแม่
วัดต้องเดินไปฝั่งนู้น
ว้าวกายมา
ล่วงลูกล่วง
แม่นะ
วัดกำลัง
อาเจียบ
อันนี้นอกวัดกำลังสร้างใหม่นะคะเนี่ย
ว้าวกายมา
ล่วงลูกล่วงลงมา
แม่นะ
เขตวัดนะคะนู่นวัดใหญ่เขตวัดใหญ่มาก
อาเจีย บ
ใหญ่มากเลยค่ะ
กินกุ้งเลย
ถ้าจะไปก็เดินไปประมาณนู้น
กุ้งเลย กินกับ
เขตวัดนะคะ ผัวดิฉัน
อะไรกินน้ำ